นักเรียนพบกับครูทีนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรายังต้องเรียนกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ของวัตถุรอบตัวเรานะคะ ซึ่งวันนี้จะถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีวัสดุอะไรบ้างที่เมื่อโดนความร้อนหรือเมื่อโดนความเย็นแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวชี้วัดค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ วัตถุรอบตัวเราก็จะมี 2 ตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนจบแล้วจะต้องทำได้นะคะ ก็คือตัวแรกเลยก็คือ 1 อธิบายว่าวัตถุประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยๆ ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้และประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ค่ะ ส่วนตัวชี้วัดตัวที่ 2 นะคะ อธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือทำให้เย็นลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เคยสังเกต ช็อกโกแลตที่นักเรียนชอบรับประทานไหมคะ เด็กๆชอบรับประทานช็อกโกแลตเนาะ ซึ่งมันจะมีรสหวานแล้วก็อร่อยเด็กๆชอบ แต่ช็อกโกแลตมักจะหลอมเหลวได้ง่าย นักเรียนคิดว่าสิ่งใดที่จะทำให้ช็อกโกแลตเกิดการหลอมเหลวได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อร้อนหรือเย็น เห็นภาพไหมคะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือภาพของเนยนะคะ นักเรียน ซึ่งมีเนยอยู่ทั้งสองจานนะคะ และให้นักเรียนสังเกตลูกศรสีส้มที่มีลูกศร กลับและลูกศรที่ไปข้างหน้านะคะ ดูอันแรกเลยนะคะ นักเรียน ลูกศรอันนี้นะคะ ให้นักเรียนดูตรงนี้เลย ได้รับความเย็น เมื่อ เนยที่เป็นก้อนอยู่นะคะ เนยที่เป็นก้อนอยู่หลายๆก้อนที่นักเรียนเคยเห็นเนยก้อนเนยแข็งนั่นแหละค่ะ เมื่อได้รับ ความร้อนตรงนี้นะคะ เมื่อได้รับความร้อน เนยก็จะละลาย เห็นไหมคะ ที่เป็นก้อนอยู่ก็จะละลายเป็นน้ำเหนียวๆข้นๆ ก็จะกลายเป็นเนยที่หลอมเหลว เมื่อโดนความร้อนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เนยที่โดนความร้อนเห็นไหมคะ ละลายหมดแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนความเย็นปุ๊บ เนยก็จะกลับมาเป็นเนยก้อนที่แข็งเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อร้อนหรือเย็น เนยที่แข็งอยู่เมื่อโดนความร้อนก็จะเป็นเนยที่หลอมเหลวกลายเป็นน้ำ เนยที่กลายเป็นน้ำแล้วนะคะ เมื่อโดนความเย็นเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไปแช่ความเย็น ก็จะกลับมาเป็นเนยก้อนที่แข็งเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงเมื่อ เมื่อวัสดุเจอความร้อนและวัสดุเจอความเย็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อให้ความร้อนหรือทำให้วัสดุร้อนขึ้น วัสดุบางชนิดเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนสีไปเลยก็ได้ เช่น เมื่อนำไข่ขาวไปให้ความร้อนโดยการต้มหรือทอด จะพบว่าไข่ขาวเป็นของเหลวใสใช่ไหมคะ เมื่อสุกแล้วจะมีสีเปลี่ยนไป โดยเปลี่ยนเป็นสีขาว นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่นักเรียนจะทำไข่เจียวนะคะ นักเรียนก็ตอกไข่ใส่ถ้วยใช่ไหมคะ สังเกตว่าไข่ขาวมันจะเป็นยังไงคะ เป็นสีใสๆ เป็นสีใสๆนะคะ ไข่ขาวพอนักเรียนเอาไปเจียว หรือเอาไปทอด หรือเอาไปต้ม ไข่ขาวจะเป็นยังไงคะ จะยังคงใสอยู่ไหม ไม่ใสแล้วนะคะ ไข่ขาวที่มีสีใสจะกลายเป็นสีขาวขุ่นนะคะ สีก็จะเปลี่ยนไป ไข่ต้มก็เช่นกันค่ะ สังเกตภาพนี้นะคะ จานแรกเลยก็คือ ไข่ขาวเปลี่ยนสีเมื่อได้รับความร้อน เห็นไหมคะ จานแรกที่นักเรียนเห็น ก็คือจานนี้เนี่ย ยังไม่ ได้นำไปโดนความร้อนนะคะ ก็คือตอกไข่ใส่จานไว้เฉยๆเลย สังเกตดูนะคะ ตรงนี้ของสีขาวจะเป็นยังไงคะนักเรียน จะเป็นสีใสๆเลยค่ะ ยังไม่โดนความร้อนก็คือยังปกติดีนะคะ เมื่อโดนความร้อน เมื่อเรานำไปทำไข่ดาว ไข่เจียว หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จากสีขาวที่เป็นใสๆกลายเป็นสีอะไรคะ กลายเป็นสีขาวขุ่นเข้มขึ้นเห็นไหมคะ เมื่อโดนความร้อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปค่ะ ค่ะ จากที่นักเรียนสังเกตไข่เจียวหรือไข่ดาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูไข่ต้มบ้างนะคะ เมื่อเรานำไข่นะคะ ไข่สดๆเลย ที่ไข่ขาวสีของไข่ขาวยังเป็นสีใสๆอยู่นะคะ เมื่อเรานำไปต้มผ่านความร้อนนะคะ จะทำให้สีขาวของไข่ขาวเป็นยังไงคะนักเรียน ยังคงใสเหมือนเดิมไหมคะ ไม่แล้วนะคะ สี ขาวข้น จากไข่ขาวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เมื่อโดนความร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ลองมาดูอีกชนิดหนึ่ง คืออะไรนะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยลิ้มลองรสชาติกันมาแล้วนะคะว่าที่นักเรียนเห็นอยู่คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ เมื่อลดความร้อนหรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุบางชนิด ย้ำนะคะ วัสดุบางชนิดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น น้ำหวาน เมื่อถูกทำให้เย็นลง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งค่ะนักเรียน น้ำหวานเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งเมื่อทำให้เย็นลงนะคะ ทีนี้ไม่ได้โดนความร้อนแล้วนะคะ ก็คือโดนความเย็นนะคะ จากที่เหลวๆอยู่ ก็เมื่อโดนความเย็นก็จะกลายเป็นของแข็งค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น น้ำหวานนะคะ นักเรียนเมื่อเราดึงไม้เสียบขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแท่งน้ำหวานที่หลากสีค่ะ สีเขียวสีแดงนะคะ เคยรับประทานใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูภาพใกล้ๆกันนะคะ เมื่อสักครู่ก็คือไอศกรีมหลอดนะคะ นักเรียนก็คือเหมือนเขาใส่น้ำหวานลงไปในช่องเล็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเสมือนเครื่องทำความเย็นนะคะ นักเรียนเขาจะเทน้ำหวานหลากสีลงไปในแต่ละช่องค่ะ แล้วก็เสียบไม้ลงไปนะคะ แล้วเขาก็เปิดเครื่องทำความเย็นนะคะ ที่เราเห็นเป็นถังกลมๆนี่คือเครื่องทำความเย็นนะคะ เขาก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อให้ ความเย็นไปทำให้ไอศกรีมที่เป็นน้ำอยู่เนี่ยแข็งตัวค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยของเหลวบางชนิดที่เป็นน้ำอยู่เมื่อโดนความเย็นก็จะกลายเป็นของแข็งได้ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะ ซึ่งเนื้อหาก็จะมีอยู่2เรื่องนะคะ เรื่องของวัสดุรอบตัวเรา เรื่องแรกที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนู้นนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของวัตถุนะคะ ที่ทำมาจากวัสดุชิ้นส่วนย่อยๆ หลายชนิดหลายส่วนมาประกอบกันนั่นเองค่ะ ยังจำได้ไหมคะ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องที่2ค่ะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อ โดนความร้อนและเมื่อโดนความเย็นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัตถุรอบตัวเรา ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันเรื่องต่อไปนะคะนักเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ